สวัสดีจ้า พ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า วันนี้มากินเส้นพี่น้อง มากินเส้น แม่ใหญ่ณีคิดอยากกินเส้นเด้อจ้า แม่ใหญ่ณีก็เลยไปตำขนมจีนแหมพี่น้อง ตำขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินอีหยังแบบแซ่บๆ เนาะ รู้สึกว่าปวดหัวเนาะมื้อนี้เนาะ กินอีหยังแบบแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ นี่ล่ะจ้า ขนมจีนยาวยาวเฟ้ยเลยเห็นบ่ แม่ใหญ่ณีตำออกมาใหม่ๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ปูปลาร้าเนาะ แม่ใหญ่ณีตำปูปลาร้า แล้วก็มีผักเนาะพี่น้อง เบิ่ง มีผักกระถินอยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง อันมันบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะ จากงวดนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องมากินนำกัน คิดอยากแฮงเด้อจ้ะ คิดอยากแฮง บ่รู้สิกินอีหยังเนาะ ก็เลยว่า กินอันนี้ล่ะ ว่าซั่นดอก แล้วแม่ใหญ่ณีก็บ่ค่อยตำใส่เด้อจ้ะ ปกติก็สิต้มแล้วก็มากินกับจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มา มา คำแรกแหกมัน มีแตง มีผักชีลาว แล้วก็สลัดพี่น้อง ปกติสิตำใส่บักหุ่ง มีบักเขือเปราะนำเด้อพี่น้อง รสจัดจ้าน บักเขือเครือกองเอเล่อยู่หม่องเดียว กินกับแตง คิดอยากใช่มันแซ่บๆ สุดยอดเนาะ ขนมเส้นต้มหลายเติบ เครื่องห่อพุ้นล่ะคิดว่า แก้ง่วง วันนี้ไม่กินข้าว เจ้าคิดเบิ่งว่า หิวส้มตอนทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮากะ 5 ทุ่ม หน้าฮ้อน หน้าฮ้อนเยอรมัน ก็สิ 5 ชั่วโมงเกินกันเด้อจ้ะ คันหน้าหนาว 6 ชั่วโมงเกินกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เพิ่นสิเปลี่ยนเวลาแล้วจ้ะ เดือน 10 เนี่ยเพิ่นก็เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนมาเป็น 6 ชั่วโมง เข้าหน้าหนาว ปูดอง ยำกินเลย อือหือ เผ็ด ใส่บักพริก อัน พริกแห้งกับบักพริกดิบ รวมกันพี่น้อง ขึ้นหูละ เผ็ดแฮงมัน ใส่หลายหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือ สะใจขนาด อ้าย เผ็ด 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 ชิดซาด ชิดซาดละ มา มา FC ทั่วโลก ทั่วจักรวาล ทั่วโลกมันหน่อยโพดพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเผ็ด คำใหญ่ๆ ข้าวบ่อยากมื้อนี้ เส้นเหนียวนุ่ม ต้มเอง เหมือนเดิมได้มาจากร้านเอเชีย อัน เส้นมาจากเวียดนามนะพี่น้องอะ ของไทย ของไทยคิดว่าบ่ทันได้เข้าเลยพี่น้องเนาะ แต่ก็อาจจะเข้า อาจจะเข้าหรือไม่นี่บ่รู้เลยจ้ะ แต่ว่าตลาดไทยแลนด์บ่ทันได้มี โอ้ย เผ็ด ไข่ปู เค็มๆ มันๆ ปูดอง สุดยอดเลยแหละ คันเป็นแต่กี้น่ะไห้แล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่ณีพัฒนาแล้ว คันบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่าด้านขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ความเคยชิน เฮากินมันทุกมื้อ ความเคยชินมันก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ อีปูเค็มๆ มันๆ ขนมเส้นบ่แม่นน้อย แม่ใหญ่ว่าสิเคิ่งห่อพุ้นสิได้บุพี่น้อง ต้องบอกว่ามันได้หลายเติบนะ อือหือ นั่นเลยนะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ณีอยู่นะเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ว่าแม่ใหญ่ณีสิมีหยังสู่กิน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 2 วันไม่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดฮอดพี่น้องอยู่คือเก่าเด้อจ้ะ จั่งใดก็ได้ พ้อกันใหม่จ้า ว่าสิมีหยังมาสู่กินจ้ะ แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า จู๊ส